สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวปากกานะครับ วันนี้เนี่ยผมมีปากกา Waterman นะครับ Waterman ของประเทศฝรั่งเศสนะครับ จะมารีวิวให้ชมกัน นะครับสำหรับเจ้า ปากกาหมึกซึมรุ่นนี้นะครับ ชื่อว่า Emblm นะครับ ออกเสียงเป็นภาษาฝรั่งเศส ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แต่มันออกเสียงประมาณว่า Emblm นะครับ อันนี้คือแพ็กเกจของเขานะครับ ก็จะมาในแพ็กเกจของWaterman นะครับ รายละเอียดของกล่องเนี่ยด้านข้างเขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็น W นะครับ แล้วพอเราเปิดออกมาข้างในเนี่ยก็จะมีตัว ปากกาของเรานะครับ หน้าตาแบบนี้ นะฮะ แล้วก็มี หลอดหมึกมาให้1หลอดนะครับ เป็นหลอดหมึกที่ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าในตัวปากกาเนี่ยเขามีหลอดสูบหมึกมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูกันไป นะครับ ว่าเจ้าปากกา Waterman ตัวนี้นะครับ จะ มีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า Waterman นะครับเป็นปากกาหมึกซึม ยี่ห้อแรกของโลกนะครับที่ผลิตออกมา คือช่องของผมเนี่ยจะไม่ใช่ว่าเรามีของหรือว่ามีสินค้าตัวหนึ่ง แล้วมารีวิวให้มันจบๆไปนะครับ ทุกชิ้นที่ผมนำมารีวิวเนี่ย ก็จะพูดถึงประวัติที่มาของมันนะครับ ด้วยที่ผมมีแนวความคิดว่าถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราต้องรู้ลึกรู้จริงนะครับ สามารถคุยกับใครก็ได้โดยที่ข้อมูลที่เราพูดไปเนี่ยมันถูกต้องนะครับ เจ้าปากกา Waterman นะครับ คือยี่ห้อของปากกาหมึกซึม ยี่ห้อแรกของโลกที่ผลิตออกมาจำหน่ายในระบบอุตสาหกรรมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเจ้าหน้าตาของWaterman Emblm กันนะครับ ตัววัสดุด้ามเขาเนี่ยจะเป็นเรซินนะครับ เป็นวัสดุสังเคราะห์ไม่ใช่โลหะนะครับ เป็นเรซิน แล้วก็บริเวณฝานะครับ ตรงนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับ คลิปหนีบของเขาเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ W นะครับ อยู่บริเวณด้านบนส่วนหัวครับ ส่วนหัว ของคลิปตรงนี้นะครับ เป็นตัว W นะ แล้วก็ รูปร่างหน้าตาเขาค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับ ไม่ได้หรูหรา ไม่ได้หวือหวา ไม่มีลวดลายอะไรมากนะครับ แต่ดู ทันสมัย นะครับ แล้วก็ดูมีราคาแพง บริเวณด้านบนปากกาเรียบๆนะครับ หน้าตาโดยรวมเป็นอย่างนี้นะครับ มีคำว่า Waterman อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขียนว่าปารีสนะครับ ด้านหลังก็เป็นฟรานนะครับ ฝรั่งเศส พอเราเปิดฝาปากกาออกมานะครับ ปากกาเป็นระบบเปิดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่หมุน เมื่อเราเปิดฝาปากกาออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่าบริเวณนิบนะครับ เดี๋ยวขอให้กล้องโฟกัสนิดหนึ่งนะบริเวณนิบของปากกาเนี่ยนะครับ จะมีลายของหอไอเฟลนะครับ จะต้องค่อยๆสังเกตนะครับ เพราะว่านิบปากกามันสะท้อนแสงนะฮะไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมนะครับ นี่นะครับ บริเวณนิบปากกาเนี่ยเป็นลายของหอไอเฟลนะครับ ด้านล่างก็มีเขียนว่า Waterman แล้วก็ปารีสนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในเป็นระบบสูบหมึกนะครับ เป็นหลอดสูบหมึกแบบ Piston Converter ก็คือหมุนนะครับ เป็นการหมุน ซึ่งตัวนี้ผมใส่น้ำหมึกเข้าไปแล้วนะครับ หัวปากกาเป็นขนาด F นะครับ เล็กสุดเลย แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าตัวด้ามเขาจะเป็นเรซินนะครับ แม้ว่าตัวด้ามเขาจะเป็นเรซินเนี่ย แต่ด้านในนะครับ จะเห็นว่ามีการสอดไส้นะครับ แกน หรือว่าเกลียวนะครับ ที่เป็นทองเหลืองนะครับ อยู่ด้านใน เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ปากกาออกแบบให้ฝาเนี่ยสามารถสวมได้นะครับ แต่ผมไม่ชอบสวม เพราะมันจะทำให้ด้ามเนี่ยเป็นรอยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาดูการเขียนกันนะครับ ว่าจะทำออกมาได้ดีไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับสำหรับปากกาตัวนี้นะครับ ผมเขียนผิดนิดนึงนะครับ เป็น WARTERMAN นะครับตัวนี้นะครับเป็นปากกาที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าค่อนข้างมีราคาแล้วนะครับสำหรับด้ามนี้เนี่ยมูลค่าค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นกลางๆนะครับของแบรนด์ Waterman แล้วก็ตัวที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือชุด feed นะครับ ชุด feed เนี่ยเป็น feed ที่ผมยอมรับมาเลยว่า ใน ปากกาหมึกซึม ทุกด้ามที่ผมมีเนี่ย มี Waterman ตัวนี้นะครับ ที่ชุด feed เขาทำออกมาได้ดูค่อนข้างจะหรูหรา นะครับ ประทับใจกว่าแบรนด์อื่นๆเยอะ แต่ว่าหน้าตาโดยรวมเนี่ยคิดว่าถ้าบริเวณ nib นะครับ เล็กกว่านี้นิดนึง แล้วก็ มีแถบสีทองเนี่ยจะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้มันดูเรียบๆไปหน่อย การเขียนของ เจ้าด้ามนี้นะครับ มัน ให้ความรู้สึกที่ เป็นปากกาด้ามใหญ่ อวบ แต่ว่าน้ำหนักมันเบา แล้วก็การเขียนที่ให้เนี่ยมันลื่นนะครับ ไม่มีสะดุดเลย แต่ว่าการเขียนแบบ reverse นะครับ หรือว่าพลิกนิบปากกาขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เส้นเนี่ยมีอาการขาดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขียน reverse ไม่ได้ ก็คือจะต้องเขียนแบบปกติไปนะครับ คือการเขียนขึ้นเบาลงหนักตัวนี้ทำไม่ได้ เพราะว่าตัวหัวปากกาเนี่ยค่อนข้างแข็ง นะครับ มันไม่ใช่ หัวแบบยืดหยุ่น อันนี้ก็คือหน้าตาโดยรวมนะครับของ Warterman Emblm นะครับ เป็นปากกาหมึกซึม ที่ ราคา ไม่ถือว่าแพงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ มีรูปร่างรูปทรงที่น่าใช้นะครับ ดึงดูด ถือว่าดึงดูดสายตานะครับ รุ่นนี้ ด้วยความที่ปัจจุบันเนี้ยเป็นยุคปี 2020 แต่ว่า รูปแบบการออกแบบเนี่ยเขายัง ยึด โมเดลนะครับ ยึด ฟอร์ม ยึดหน้าตาของช่วงยุคปี 1970 หรือปี 1980 นะครับ มันทำให้ปากกาด้ามนี้ มันดูเป็นปากกาวินเทจนะครับ ที่น่าหลงไหลแล้วก็ น่าสะสม ซึ่ง ก็ไม่ผิดหวังครับ คุณภาพการเขียนนะครับ น้ำหนักสมดุลของปากกาด้ามนี้เนี่ย เขาทำออกมาได้ถือว่าดีมากๆนะครับ ถือว่าดีมากๆเมื่อเทียบกับปากกาที่เรทราคาอยู่ในช่วงเดียวกันของยี่ห้ออื่นๆ นะครับ ก็ลองหาซื้อมาใช้ได้นะครับ ปากกาหมึกซึม Waterman Emblm นะครับ ด้ามนี้ผมรับประกันว่าถ้าใช้แล้วเนี่ย อาจจะกลายเป็นด้ามโปรดอีกด้ามหนึ่งของท่านไปเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า คลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมารีวิวให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ